อะไรเรา
ไม่
ครับครับ
ไม่เจอผู้คนแบบอย่างเงี้ยนานแค่ไหน
ก็น่าจะเกือบ2ปีครับประมาณสักตั้งแต่โควิดเลยครับก็ไม่ได้ออกมาไม่ได้ออกงานเลยครับใช่ครับ
จะได้ออกงานจะติดโควิดก่อน
<laughs> ยังเหมือนเดิมเลยครับก็ไม่คิดว่าแฟนแฟนคลับแล้วคนที่
อ๋ออย่าแกล้งสิ
ไม่คิดว่าแฟนคลับจะแบบมากันเยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราก็ห่างหายแล้วก็ไม่ได้มาเจอแฟนคลับเลยร่วม2ปีครับ อะฮะก็เลยอืม ไม่ทำอะไรเลยก็ อยู่บ้านบ้างก็เขาบางทีช่วงระบาดหนักเราก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ยครับ ก็จนเขาได้เริ่มแบบ ให้ออกไปทำงานได้ใช่ไหมเราก็ไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยตอนซีซันสุดท้ายก็ติดมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าจะรอด
ติดต่อมาบ้างเลยเหรอครับพี่โป๊ป
มีครับแต่ว่า ช่วงหลังๆนะก่อนเนี้ยก็จะมีแต่ว่าเผอิญว่าอาจจะติดชนกับละครที่ถ่ายก็เลยไม่ได้ไปออกครับ
หลายคนแบบช่วงก่อนหน้านี้คือแฟนคลับตามหาพี่โป๊ปบ่อยครั้งมากเลยนะคะ
อืม ใช่เพราะว่าพออยู่บ้านแล้วเราก็ไม่ได้ลงอัปเดตว่าเราทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะก็อยู่บ้านจริงๆแล้วก็ มีไปตีกอล์ฟบ้างไปเล่นฟิตเนสบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบเป็นงานที่แบบเหมือนในงานวงการบันเทิงเท่าไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่อยได้อัพโซเชียลด้วยแฟนก็เลยแบบว่าเหมือนลืม
ใช่ครับ
password หรือเปล่า
ก็ไม่พอดีตั้งไว้เป็นอัตโนมัติก็เลยลืม <chuckles> ดูครับก็ดูอยู่บ้างเรื่อยๆครับ
ได้เห็นใช่ไหมคะที่แฟนๆตามหาว่าพี่โป๊ปไปไหน
ก็ดูบ้าง อ๋อไม่เห็นว่าตามไปไหนแต่ว่าเวลาเราลงรูปแต่ละรูปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมาแล้วออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเห็นประมาณนั้น <chuckles> ก็ยิ้มผมว่าตลกดีอ๋อเหรอครับเขาบอกอยู่ในถ้ำใช่ไหม
พอเขาแซวว่าพี่โป๊ปแบบอยู่ในถ้ำ เออเขาบอกว่าแบบเอ้ย เออ
ก็เขาก็คงอยากแบบเห็นคือผมเป็นคนไม่ค่อยลงไอจีบ่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะลงอะไรอย่างเงี้ยคือก็เล่นไอจีมาตั้งแต่แรกๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบลงมาทุกแบบแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยได้ลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะ
เออลงมาทุกแบบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้ลงไอจีเท่าไรจนแบบพอลงทีเขาก็อาจจะ แซวเราอะไรเงี้ยครับ <chuckles>
แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาก็ไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับเลยแฟนคลับ
ไม่เลย2ปีเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยเดี๋ยวจะได้เจอกันวันเนี้ยครับก็
ตื้นตันพี่โป๊ปเจอออกมายังเจอ
โอ๊ยดีใจก็รู้สึกเมื่อกี้เดินมาก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะมาเยอะก็พอเห็นแล้วก็ เหมือนกับปลาบปลื้มใจที่เขายังรอต้อนรับเราแล้วก็อยากเห็นเราอยู่อะไรเงี้ยครับอืม
ยอดในไอจี3 ล้านกว่าคนไม่ลดลงไปเลยนะ
อะไรนะครับไม่ลด
ยอด follow ในไอจี3 ล้านกว่าไม่ลดลงไปเลยนะ
อ๋อไม่ได้ลดครับเพราะไปซื้อเพิ่มครับผม <chuckles> ใช่
<laughs> จริงๆเรารู้สึกยังไงในขณะที่เรา6 เดือนลงไปแค่6รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนแบบว่า3
อืม ก็
ล้านกว่าคนนี้ยังแบบว่ายังเกาะ แฟนคลับเราอย่าง
ผมก็รู้สึกว่า
เกือบพัน
ดีใจลึกๆอยู่เหมือนกันว่า ขนาดเราไม่ค่อยได้ลงไอจีเท่าไรแต่คนก็ยังรอก็ยังไม่ได้ unfollow อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ พยายามจะลงแหละรูปอะไรที่มันพิเศษก็พยายามลง
แต่แฟน
หายไปอีกไหมคะ คืองานนี้แล้วจะหายไปอีก2 ปีไหมคะ
เดี๋ยวก็มีพรหมลิขิตต่อก็คงยังไม่หายแต่ถ้าไม่มีละครก็อาจจะหายบ้างเลยครับ
แล้วคือตอนนี้มีไหมคะนอกจากพรหมลิขิตแล้ว
ก็มีติดต่อเข้ามา 2-3 เรื่องครับแต่ก็กำลังพิจารณาอยู่เพราะว่า
แต่
อาจจะแบบไปอยู่ป่าสักพักหนึ่งอะไรเงี้ย <laughs>
พูดจริงพูดจริงเหรอ
เราเล่น
เคยมีความคิดไหมว่าแบบเฮ้ยในช่วง
ไม่หรอกก็
ว่างๆแบบนี้
ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่อะไรอย่างนั้นหรอกแต่เราก็ไปกับที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปป่า
ไปสงบจิตสงบใจบ้างอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
เดี๋ยวนะพี่โป๊มีเรื่องวาวุ่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เราไปดูไปฝึกจิตไงไปฝึกจิตให้เข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปอยู่คนเดียวในป่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
แต่ว่าคือมันคือเราบอกว่าเราไม่ได้ออกไปไหนแต่ก็มีข่าวว่าเราไปอยุธยาอะไรมา
ไปอะไรนะ
ไปอยุธยา
ไปอยุธยา
อยุธยาไม่ได้ไปเลย
เคยเห็น
แต่
ไม่เคยไปเลย
ข่าวไหมคะที่เขาบอกว่าแบบควงเบลไปอยุธยาไป
มีข่าวว่าไปกับเบล
เอาจริงนะไม่รู้เรื่องไม่เห็นข่าวจริงๆไม่เห็นข่าวเรื่องนี้จริงๆไม่อยู่บ้านคือแบบ
โทรศัพท์มาดู
ไม่ได้ดูข่าวเลยจริง
ผม
จริง
ไม่ได้ดูอ่าน
พี่โป๊
ไม่รู้เลยจริงๆเอาจริงไม่รู้เลยจนแบบ
ข่าวเลยเหรอไม่
จนพี่เนี่ยมาพูดเนี่ยแหละ
อ่า
รู้ ก็เลยงงว่าอยุธยา
ไม่ได้แบบ
ไม่เคยไปอยุธยาเลย
เออ
สักพักละนานแล้วอ่ะครับ
ตอนที่มีข่าวหลายคนก็ เขาก็แบบ
ก็กิ๊กๆกันนะแอบลุ้นแอบลุ้น
แอบลุ้นว่าเป็น
ส่วนแอบดีใจว่าถ้าไปกับเบลจริง
อ่าเพื่อเขายังมีความรู้สึกจิ้นกันอยู่ตั้งหลายปีแล้วยังความจิ้น
แล้วยิ่ง
อ๋อ
ยังไม่จางหาย
อ๋อไปกับเบลเหรอครับ
เออ
ไม่ได้ไปกับเบลเลย
ไปกับใคร
เจอกับเบลที่กองอย่างเดียวเลยครับ
แต่แฟนๆก็ยังจิ้นเรากับเบลอยู่
ใช่ก็เขาก็ชอบแหละเพราะว่าละครมันทำให้ประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
แล้วอย่างพอยิ่งน้องโสดคนก็ยิ่งเชียร์เรื่อยๆ
อ่า คนก็
ก็เชียร์ก็ดีครับ
อ่า
แล้วพี่โป๊ปว่ายังไงอ่ะ
อ่า
มันขึ้นไหมล่ะคะคือก่อน
ก็มีคิดบ้างไหมว่าคุณเชียร์เยอะๆอะไรเงี้ยน้องกำลังโสดก็โสดเหมือนกันโป๊ปก็โสดอะไรเงี้ย
พี่โป๊ปรู้หรือเปล่าว่าน้องโสด
ก็
อ้าว
พูดไม่ออกอ่ะเพราะว่าผมกับน้องคือเบลแบบเป็นน้องอ่ะเบลมาตอบซิเร็ว <laughs> คือผมมาเป็นน้องเอ้ยผมเบลเป็นน้องรู้ครับก็รู้ครับอันนี้รู้เพราะว่าอยู่ในกอง
แล้ว
<laughs> คือข่าวใหญ่ข่าวดังมากผมก็ยังช็อกอยู่เลยเหมือนกันตอนที่น้องเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ นะก็ให้กำลังใจไม่ได้ให้กำลังใจหรอกก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือผมไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวเบลเลยไม่ว่าเบลจะแบบ คุยหรือว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ย
เบลโสดแล้วพี่โป๊ปโสดไหมคะ
โสดครับโสด
อ๋อ เนี่ยแหละ
โสดครับโสด
ยิ่งลุ้นเลยไงพี่โป๊ป
เออ
ฮะ
แฟนๆก็ยิ่งลุ้นโป๊ปเบลล่า
คือผมก็คิดว่าเบลเป็นน้องอ่ะจริงๆผมก็เลยไม่ได้คิดว่าจะจีบน้องอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าจะลองคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เจอกันที่กองบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เจอกันทุกวันก็ไม่เคยคุย
ทำไมปล่อยให้ตัวเองโสด
หรือ เรารู้จักกับเบลมา 6-7 ปีแล้วมันเป็นพี่น้องกันแบบที่สนิทกันไปแล้วครับคุยกันแบบแซวกันแหย่กัน
คือความ รู้สึกคือเป็นพี่น้องเลย
ใช่ครับเป็นพี่
โอกาสที่จะปรับเปลี่ยนไม่มี มีไหม
ก็อนาคตมันก็ไม่รู้อะไรแต่ว่าผมว่าผมก็เป็นพี่น้องกับเบลอยู่อะไรเงี้ยครับ
มองหน้าน้องแล้วว่างเปล่า
เป็นมองเป็นตัวละครเลยจริงๆครับ
ตัวละครเรื่องอะไร
สองปีที่
เป็นเกสรเป็นน้องเกสร
สองปีที่พักผ่อนไม่เปิดใจความรักอะไรอย่างเงี้ยพี่โป๊
เปิดใจแต่มันไม่เจอไงเพราะทุกคนก็อยู่แต่บ้านอยู่กับโควิดกันผมก็ไม่รู้จะเจอใครเหมือนกัน
พี่โป๊ปล่อยให้ตัวเองโสดนานได้ขนาดนี้เลยเหรอ
จริงๆใช่คือตั้งแต่ บุพเพ ออนมาจนก็คือ3 ปีแล้วอะ
อ่า
แล้วมาเข้าโควิดพอดีก็ไม่มีเลยก็คือแบบ
แสดงว่าก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นก็มีคนคุยที่เคยบอกก็มีคนคุยบ้างแต่ก็ไม่ได้คบเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนพี่น้องกันอย่างที่เคยบอกไปเมื่อ
มีคุยบ้าง
เปิดรับสมัคร
6-7ปีที่แล้ว6-7 ปีที่แล้ว
อ่า
เปิดรับสมัครไหมคะพี่โป๊ป
นานแล้ว
เปิดวาร์ป
เออ
เราพร้อม
ทำไมอ่ะ
เปิดวาร์ป
เราพร้อมจะมีความรักไหมอ่ะ
ไม่เอามันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าจะมาเปิดรับสมัครเรื่องความรักกันเข้าใจไหมเราก็ไอ้เรื่องนี้มันต้องเจอใช่ไหมมันจะมาสมัครกันไม่ได้
แอบแบบเล็งใครในใจไว้ไหมคะแบบต่อให้ยังไม่ได้เริ่มคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหรอ มีมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ถ้ามีก็ต้องเริ่มจีบไงโป๊
<laughs> มันก็มี ไม่จีบไม่จีบเพราะว่าแค่ชอบเฉยๆก็เราก็ต้องมีคนที่เรารู้สึกว่าเออคนนี้น่ารักใช่ไหมเออ
อ้าวแต่เลงไว้อย่างนี้เราถ้ามองไกลๆเรา
เล็งไว้คนอื่นก็มาเอาไปนะ
เออ
ไม่เป็นไร <laughs> คือถ้าคนเรามันจะได้เจอกันมันก็คงได้เจอกันแหละครับเออประมาณนั้น ก็คิดไม่คำว่าพรหมลิขิตมันคือแบบ ถ้าพูดถึงว่าทำร่วมกันมาก็ต้องได้ร่วมบุญร่วมกรรมกันไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยเชื่อ แต่คำว่าพรหมลิขิตมันหมายถึงอย่างนี้ก็เชื่อ อ่า
ชื่อได้ไปได้ไหมคะว่าใคร
อ๋อไม่น้องเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ด้วย
คนในหรือนอกวงการคะเดี๋ยวไล่ไปเยอะแล้ว
ไม่ ไม่รู้จำไม่ได้ โอ้
ไปเจอเขาได้ยังไงไม่เห็น
ไม่ได้เจอก็แบบว่าสเปคไงจะถามมาชอบแบบไหนเราก็มีใน
อ่า ในใจ
สเปคเราไม่เคยเลย follow ใคร
สเปคเปลี่ยนเลยไหมโป๊มาถึงตอนนี้แล้ว
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิม
ไม่เปลี่ยนก็ยังชอบรุ่นน้องอยู่ดีเออก็ยังชอบรุ่นน้องชอบคนน่ารักชอบแบบ
คุณน่ารัก
ผู้หญิงที่น่ารักสวยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังเหมือนเดิมแหละครับ แต่ตอนนี้ก็อายุแบบ เราก็ยังมีอายุที่แบบน้อยอยู่เพิ่ง20ปลายๆไงมันก็เลย
อ่า เออแต่ 20 อายุ20 ปลาย
อายุ 20 ปลายๆก็เลยมันก็ยังมีเวลาอีกเยอะใช่
ๆอ่า แต่
อืม
แต่หน้าเด็กจริงอ่ะเออดูแลตัวเองยังไงอ่ะ
ดูแลตัวเองยังไงอะเหรอก็ มันก็ไม่รู้สิผมก็ไม่ค่อยเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ เราก็ไม่เที่ยวไม่ได้กินเหล้าไม่ได้สูบบุหรี่อะไรเงี้ยมั้ง ก็เลย
สตาร์
กินอาหารก็ดีๆอะไรเงี้ยมันก็ เลยยังทรงได้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นแหละ
สตาร์ไปเลยนะ
สตาร์ทไหม
เออ4-5 ปีนี่เดี๋ยวหน้าไม่เปลี่ยนเลย
เหรอ ก็ ประมาณนี้แหละแต่เราก็คิดว่าเราก็โตขึ้นเยอะแล้วล่ะครับ
โอเคนะ อ่า อ่าพี่